อ่าวันนี้ก็เช้าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เช้านี้ก็ พามาชม ทุ่งรวงทองนะครับ ตรงนิคมซอยหนึ่งนะครับ เป็นซอยหนึ่งสวนแยกมา นิคมสายเอกนะครับ ก็มาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะครับ ก็จะเห็นทุ่ง รวงข้าวนะครับ ยามเช้าๆนะครับ หลังจากผ่าน ระยะเวลามา สามสี่ เดือนนะครับ จากการเพาะหว่าน ข้าวก็ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ ข้าวสุก สีเหลืองทองอร่ามนะครับ มีด้านโน้นไกลๆนะครับ ทุ่งรวงทองสวยงามอารามตานะครับ ข้าวก็ได้ พอจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ ตอนเช้าแสงอาทิตย์ส่องสาดส่องเข้ามานะครับ แสงจะจ้า ครับ ตัดกับ ทุ่งข้าว เหลืองอาราม นะครับ ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ต้องใช้ระยะเวลา ร้อยกว่าวันนะครับ ต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยนะครับ ข้าว หอมมะลิ หนึ่งร้อยห้าหรือหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เหลืองอาราม งามตานะครับ เราเคยมาถ่าย ทำครั้งหนึ่งตอน ที่ออกรวงใหม่ๆนะครับ เขียวๆรีบๆอยู่นะครับ ยังไม่มีน้ำนมข้าว วันนี้ก็วันที่สิบเก้านะครับ วันอังคาร เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านมาก็ ขอบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ของปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ บริเวณนี้ถือว่า ไม่แล้งนะครับไม่แล้ง ฝนพาดผ่านมานะครับข้าวก็งามนะครับ เจ้าของแปลงก็ ลงหว่านได้ถูกจังหวะนะถูกจังหวะถูกเวลานะครับ ข้าวก็งามนะครับบางแห่งนี่ ข้าวตายเรียบเลยนะครับ ไม่มี ข้าว เหลืองตั้งแต่ ต้นไม่ถึงคืบนะครับมันแห้งมันเหลือง ตายนะครับ แต่บริเวณนี้ ได้ผลผลิต สวยงามนะครับสวยงาม บรรยากาศเช้าๆนะครับ ยามหน้าหนาว แสงอาทิตย์สาดส่องนะครับ พื้นที่หลายไร่นะครับบริเวณนี้ เราจะ มีแสง ตัด มาหน่อยนะครับ ชมแสงตัดกับ ทุ่งรวงทอง ก็จะ ทำให้ดูนะครับ ก็เมื่อสองสามวันก่อนนะครับ ราคาก็สิบ สิบเอ็ดบาทห้าสิบนะครับ แต่ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าขึ้นมาอีกประมาณสิบสองบาท สามสิบสตางค์นะครับ ต้องอัปเดต ราคาข้าวนะครับ แต่ต้นทุนการผลิตนี่ก็ อ่ามากโขอยู่แล้วนะครับ เกษตรกรเนี่ย ค่าไถค่าปุ๋ยค่าเมล็ดพันธุ์นะครับ ถ้าไม่ถูกจังหวะไม่ถูกเวลาก็ ข้าวไม่งามไม่ได้ผลผลิต ก็ขาดทุนอีกนะครับ จะมีค่ารถเกี่ยว ค่าขน ค่า สารพัดนะครับ ไหนจะตาก ตากข้าวตากอะไรอีกนะครับ แต่โรงสีบางแห่งเขาก็ รับซื้อ แบบสดๆเลยนะครับ เกี่ยวเข้า เกี่ยวเสร็จ ก็ใส่รถบรรทุกเข้าโรงสีเลยนะครับ ก็ราคา เมื่อ สัปดาห์ก่อนนี้ก็สิบเอ็ดบาท ห้าสิบสตังค์นะครับ ข้าวสดๆ แต่ช่วงนี้ก็ อาจจะขึ้นราคามาแล้วนะครับ ช่วงนี้โรงสีก็ จะแย่ง กันซื้อนะครับ เพราะว่า ผลผลิตปีนี้มันน้อยนะครับ เนื่องจาก ฝนฟ้าไม่อำนวยนะครับ มันแล้งมาตลอด แล้งนะ บางที่ก็ไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับ ขาดทุนทั้งค่าไถ ค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าแรงหว่าน นะฮะ ก็ลงทุนสารพัดนะ สิบกว่าบาทนี่ก็ มองไม่เห็นกำไรเลยนะครับ ข้าว สิบเอ็ดบาทนี้ก็ไม่เห็นกำไรเลยครับ ก็ นโยบายของรัฐบาลชุดนี้ก็ไม่ทราบเป็นยังไงนะครับ <laughs> พูดถึงรัฐบาลด้วยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ นโยบายต่างๆ ของรัฐบาลปัจจุบันนี้ นะครับ เข้ามาแก้ปัญหาส่วนตัวมากกว่าปัญหาประเทศชาติ ครับ ครับก็พาท่านมาชมนะครับ อันนี้เป็นข้าวของชาวบ้านนะครับ ก็มาถ่ายทำให้ท่านชมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูรวงข้าวนะครับเนี่ย ข้าวไก่นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็จะมีหญ้าบ้างอะไรบ้างนะครับ เป็นธรรมดานะครับข้าวนาหวาน ใช้ข้าวนาดำนะครับข้าวนาดำก็ จะไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ สวยงาม เราพามาชมอีกแปลงหนึ่ง แปลงใกล้กันนะครับติดติดกันนี่แหละ อันนี้รู้สึกว่าจะ ข้าวงามนะครับ ตอนนี้ก็แก่แล้วนะครับ มี เม็ด งามรวงใหญ่ ส่วนด้านซ้ายไม่ค่อยงามนะครับ ด้านนี้รู้สึกว่าจะ สวยงามนะครับ รวงสวยนะรวงข้าวสวย ก็ ปลื้ม ใจแทนนะเจ้าของข้าวนะครับ ถือได้ข้าวงามนะครับถือว่า โอเคเลยนะครับโอเคเลยนะครับ เนื่องจาก ฝนฟ้าไม่ค่อยอำนวย ได้ขนาดนี้ถือว่าสวยงามมากครับ สวยงาม ก็ ดีใจแทนนะเจ้าของ แปลงนี้นะครับ สวยงามอย่างยิ่ง ครับก็พาท่านมาชม เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ